มาค่ะทุกคนวันนี้เราจะทำกับข้าวกินกันค่ะนี่วัตถุดิบของเราไข่มดแดงที่เราไปซื้อมาโไปซื้อมาใช่แล้วก็มีผักหวานค่ะเมนูวันนี้ขอเสนอเมนูยำไข่มดแดงแล้วก็อะไรของเมโมแก่ผักหวานแกงผักหวานป่าค่ะแกงผักหวานป่ามาดูว่าจะเป็นยังไงจะอร่อยไหมอร่อยแน่นอนค่ะ มาดูนะทุกคนนะช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าจะเป็นยังไงมีพี่ๆเขาไหนเป็นคนเกลี่ยงเงิอยู่บ้างครับกดบวกหนึ่งให้หน่อยอุ้ยเยอะนะเนี่ยเราไปซื้อมาที่บ้านอมแพมอมแพมไปกับเบโมแล้วก็โอ้ครับอันนี้โลเท่าไหร่นะโล่สองวันแปดสิบใครว่าไม่แพงบ้างกดบวกหนึ่งใหหน่อยใช่คอมเมนต์มาหน่อยสำหรับดานะว่าไม่แพงเลยนะกว่าจะได้นะคราทุกคนอาหารชั้นสูงนะอยู่สูงจริงอยู่สูงจริงไม่ได้มีกินตลอดนะ มีเป็นฤดูกาลเท่าน oh, ั้นค kind of ่ะเรอโชคดีมากเลยได้เยอะมากวัน sort น of ี UM ้วันนี้มาทำอาหารแบบสไตล์ตะเรียงนะวันนี้เชฟดาวจะลังสัคนเมนูยำไข่มดแดงค่ะอันนี้จะเป็นเครื่องเคียงนะคะก็จะมีหอมแดงค่ะมีใบสะหน่มีตะไคร้นะคะแล้วก็จะมีใบมะกรูดรอโอไปเก็บอยู่ขึ้นต้นอยู่มั้งอ๋อนี่ครับผักสวนครัวนะครับที่บ้านเมโมอ๋อนี่ครับมาเก็บกันมีทุกอย่างมีทุกอย่าง มีทุกอย่างที่เราจะหาเจอแบบสั์สวนครัวขนุนกุ้ยมีทุกผักเลยตะไคร้ค่ามีหมดอันนี้มะเขือเปราะใช่ไหมมะ,มะเขือพวงอ๋อมะเขือพวงอ๋อนี่ไงใบประกดนี่นมีหมดเลยอ่ะเนี่ยครับ เป็นชีวิตที่น่าอิจฉามากเลยผักปลอดสารพิษอยากได้อะไรมาหยิบเอาเลยนี่ครับวันนี้คือสวนหลังบ้านของโอแล้วก็เมโมนะครับผักเยอะมากแล้วนี่กาแฟกำลังออกดอกเลยแล้วข้างล่างนี่ก็จะเป็นพื้นที่นานะครับหรือสวนที่เขาปลูกปักทองปลูกหมุนเวียนกันไปนะครับโอ้โสดชื่นมากครับนี่ยบรรยากาศมีเมนูนะวันนี้มียำไข่มดแดงมนี่เมนูเกี่ยวกับไข่มดแดงเยอะเลยค่ะวันนี้มียำไข่มดแดงไขเ่เจียวใส่ไข่มดแดงผักหวานใส่ไข่มดแดง <laughs> เกี่ยวกับไข่มดแดงค่ะแล้วก็พิเศษขึ้นมาหน่อยก็จะ ต้มเส้นเล็กอ่นี่ของเมนโมก็แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงด้วยใช่เฮ้ยเธอเตรียมเบิ้ลข้าวเลยโอ้โหดูไข่มดแดงที่เราใช้ทำมันนี้นะเยอะไหมเราว่าโลนึงเนื้อเยอะมากเลยอ่ะใครชอบกินโบนึงมาหน่อยของโปรดดาเลยใครชอบกินเหมือนกันคอมเมนต์มานพี่ๆคนไหนเป็นคนเหลี่ยมโบนึงหน่อยคอมเมนตด๋เป็นคนที่สารมากินแน่กุนโบนึงมาหน่คอมเมนต์มาแน่จ้ะอาหารสันซุ้งค่ะมื่อนี้ค่ะอันนี้คือไข่มดแดงสดๆวูวูดูน่ากินมากเดลองชิมหน่อย แตกในปากนี่ครับคลุกกับคลุกกับใครชอบกินสดๆแบบนี้กดปุ่มหนึ่งมาให้หน่อยอร่อยนะอืม <c oughs> ขนมไทยยิ่งยำนลยแซ่บเฮ้ยโอ้โหนี่อันนี้แบ่งยำนะอันนี้จะทำอะไรยำยำก่อนอนี่ครับดาวมันเนียนเป็นสาวเกาหลียงอ๋อมือ <c oughs> ชอเปอร์ <c oughs> สวัสดีค่ะวันนี้เข้าครัวค่ะทำเมนูยำไข่มดแดงค่ะกินได้ไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแล้วคือคนที่รอกินอ่ะหลายคนนะโอ้ย โอ้โหเชฟดาวเชฟดาวไม่อร่อยบอกอร่อยนะคะพี่ทาไม่อร่อยพี่ต้องบอกอร่อยไว้ก่อนนะคะครั้งแรกค่ะพี่คนกินนี่แบบฮะครั้งแรกต้องลองต้องลุ้นนะคะต้องลุ้นะคะพี่ต้องลุ้นค่ะหัวเลาะเหมือนเหมือนในคลิปไหมเสียงแบบนี้เลยไหมเขาัูวใช่ไหมพี่ใช่ใช่ใช่โอเคถูกแล้วถูกแล้วอุ้ยสารกระเหลี่ยงชื่ออะไรครับ ชื่อดาวค่ะชื่อดาวเออขอบคุณภาษากระเลงพูดว่าอะไรว่ายังเกาะเพื่อว่ายังเกาะตับลือตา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 บลืออ๋อชื่อไงข้าวเปรี้ยวเดี๋ยวมันจะมีความเปรี้ยวจากไข่มดแดงโอ้โหดูไม่อร่อยก็ต้องบอกอร่อยนะเนื้อหัวจอยเหล่สัมอ้ยนี่นี่โอ้ยเดี๋ยวมันจะไม่เข้าเครื่อง ลองกันคนนี่น้ำลายสองนะน้ำลายโมบอกน้ำลายสอแล้วนี่ใครว่าน่ากินบอกหนึ่งมาหน่อยต้องกินใครน้ำลายไหลต้องขออภัยนะครับดูกลางดึงเนี่ยดูแล้วหิวลุกไปตักข้าวเลยนะใครด้เดวพีนึ่งมาไดอนเลยโอ้โหดูอันนี้ไม่ค่อยเผ็ดนะขอดูหน่อยโอ้โหดู หน้าตาเอาไว้ก่อนรสชาติไหมจ๊ะโอยืนก็น้ำลายแตกเหมือนกันที่ทเหมือนลาศิษย์ศักดิใช่คล้ายๆเออเดี๋ยวมาแทนแค่เปลี่ยนวัตถุดิบใช่เดี๋ยวมาดูนี่โอ้โหความม่นใจสูงมากเลยเดี๋ยวเราไม่กินดิบเราดูก่อนเห็นแล้วอดไม่ไหวถือช้อนรอเลย เอาเราเก็บก่อนเลยเดี๋ยวความมั่นใจระดับเท่าไหร่เยอะเลยโอ้คำใหญ่ด้วยเป็นยังไงบ้างเค็มแซ่บแซ่บอุ้ยมันขาดอะไรไหมพอดีไหมเป็นงไงเมโม น้องโอเนี่อผิวพอดีนแล้เนะครูถ้าถ้าเป็นหนูจะต้องเพิ่มเปนิดนึงไมเพิ่มเพิ่มอะไรอ่ะทำเผ็ดพริกอย่างเดียวเนาะอุ๊ยโอ๊ยอร่อยจริงไปแผ่านไหมแต่ว่าต้องแยกให้คุณพ่อคุณแม่โอเคอันนี้กินเผ็ดไม่ได้อ๋อโอเคถ้างั้นแยกเอาก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยปรุงเผ็ดเพิ่มไข่ันแดงเราเยอะอยู่นี่อ๋อไขออีกสักอ่ะอร่อยจริงเมื่อกี้คนนี้บอกว่าไม่กินดีแต่ตอนนี้กินนำคนอื่นเลยกินไปสามรอบแล้วอะ อใจไม่ไหวเห็นแบบสีน <đ em fundamentals> <jack> ่ากินนี่พินิดเอาบ้างินิเอาบ้าไปไงพินิแต่าพินิดไม่เผ็ดเลยเฮ้ยเห็นไมอ้คนกินเผ็ดอเออันนี้ให้พ่อแม่เดแ๋ยงแบ่งก่อนโอให้กนัดงเดี๋ยวบ้างันไหนเดี๋ยวบงเดวบงอ๋อ้วตสิบเลยอ๋อจากที่คนไม่กินแบบไข่ปลาแดงดิบไข่ปลาแดงก่อนคนเออสรุปก็คือคนที่ไม่กินดิบติดใจ จิ้มก่อนเพื่อนเลยนะจิมก่อนเพื่อนเลยอ่ะเรื๋อวขอเสียสักสองกับแก้มใช่ไหมอันนี้เป็นถ้วยที่สองนะเป็น สำหรับแบบคนชอบเระดับมัธยมอันนั้นอนุบาลอันนี้มัธยมขึ้นมาค่ะจะเจอมาหาอะไรจะเจอมาหาอะไรน้ำตาแตกได้เลยมีคนกินบอกอร่อยแม่ครัวทำใหญ่เลยะวันต่อไปก็ยำไข่มดแดงนี่ละค่ะ้ยน่าสนใจอยู่นะถ้าให้ดาวแบบลองฝึกทำอาหารแบบเกลีย เออต้องให้เม่โมสอนสอนอะ่ะแกงข้าวเบือไหมคะแกงข้าวเบืออ๋อที่เรากินเมื่อวานเหรอเออได้เคยทำไหมคะยังยังไม่เคยทำยเคยกินครั้งแรกเมื่อคืนไงอ๋อ,อไปกินสดมาครั้งแรกเหมือนที่เรยกินอุ้ยด้าว เขาดูหน่อยโอ้โหดูแพงกว่าเนาะนี่คือวัตถุดิบทุกอย่างธรรมชาติหมดเลยนะขนไข่มดแดงก็เพิ่งไปเก็บมาวันนี้แล้วก็ผักที่เราใช้เนี่ยก็มาจากข้างหลัง,ลงบ้าน<ช>นี่เอง<ม>ใช่ไม,ไม่ได้ซือซ้อซื้อแค่ไข่มดแดงนี่ครับอยู่หลังบ้านเมโมแล้วก็บ้านโอแล้วก็ วกกผัอยากชิมแล้วคะเฮ้ยเอาแล้วอันนี้มันดูสีแซ่บเฮ้ยมีแต่คนอยากชิมเลยอะดาวเดี๋ยวมั่นใจนะอันนี้อ่ะโอ้ก็อยากชิมอีกรอบแล้วจ้ะยังไม่มั่นใจฝีมือตัวเองเลยอ่ะมันจะกินหอมมากเลยนะเอาแล้วมันเข้าเครื่องหรือยังเมโมลองชิมดูเมโมเป็นไงอันนี้ก็คือเผ็ดขึ้นใช่ไหมเผ็ดขึ้นแต่ว่าเจได้มากมากค่ะพี่เพิ่มอีกต้องดูโอก่อนว่าแบบเผ็ดอีกไหมเพิ่มเผ็ดเนาะอุ้ยสองเพิ่มเผ็ดนิดนึงค่ะเพิ่มเผ็ด ใส่น้ำปลาเจ็ดยาน้ำปลานิดนึงยิ่จะไปใส่มะนาวมาแล้วไหมพ่อาแล้วพ่อเอาเลยพ่ออันนี้แบบเผ็ดขึ้นเป็นไงพ่อพอดียังเรียกว่าดีอ่ะพอดีพอดีอ๋อแสดงว่าพ่อเปลี่ยนเลเวลแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเผ็ดอะไรเปลี่ยนเป็นอะไรนี่แล้ว โอ้ว่าอะไรแบบกินแบบอร่อยจริมละอันนี้เขาบอกอันนี้แซบอันนี้แซบแล้วบอกแซบแล้วบอกแซบแล้วทานแล้วลอเข้ามหน่อลองชิมหน่อยถ้ากินไปกับแก้มเนี่ยจับพอดีถ้ากับข้าวเนี่ยต้องเพิ่มต้องเพิ่มพริกอีกหน่อยหนึ่งกับข้าวกินกับแก้มอร่อยมากเข้าใจความรู้สึกโอแล้วโอไม่ออกไปไหนเลยโอโอจะจะหมดจานอ่ะชิมยังไงโหูล่าสุดเอาผักมาแล้วอันนี้ผักอะไรอ่ะใบบัวบกเหรอหอมเขื่อนผัว มาแถวพวเหรอใช่เปิดแถวพวงเป็นกำลังใจมากเลยเวลาเห็นคนกินแล้วอร่อยอ่ะอยากทำอีกสิบชามเลยเปิดร้านได้เลยมั้เนี่ยเปิดแล้วเปิดแล้วเป็นไงวิตเตต้แซบอีหรี้ยผ่านแซบอีหรี แซ่แแบอีรีผ่<อ>านค่ะวันนี้เมนูวันนี้น่าจะ กินข้าวคนละสองจานอันนี้เมโมจะทําแกงผักหวานป่าใช่แกง้าวแดงใส่ข้มดแดงเดี๋ยวมาลองชิมเออฝีมือเมโมนี่ครับคุณพ่อบอกว่าจะแกงค่ะอ้าวเหรอนี่ครับเป็นครัวที่อบอุ่นมากเลยใครชอบแบบนี้บ้างครับคนบวกหนึ่งมาหน่อยใหอมมากเลยค่นพ่ออันนี้คุณพ่อทำอะไรครับแกงผักหวานออ๋แกงผักหวานนี่ครับผักหวานที่เราไปเอามาจากบ้านหนองแพร่ ไม่ค่อยเข้ใจเมนโม่ไม่เพราะพ่อบอกว็เขาจะทำเมื่อกี้อุ้ยนี่อันนี้คือแกงผักหวานนะครับทุกคนมีใครชอบกินบ้างครับกดบวกหนึ่งมาหน่อยหรือมีใครเคยกินแล้วบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อยแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงค่ะทุกคนอันนี้ครับวันนี้เราเอาไข่มดแดงมาใส่อุ้ยน่ากินมากหอมมากเลยเฮ้ยชิมชิมเอาไปมือฝีมือคนพ่อหรืนแน่นอนเลยนี่ครับ เป็นไงใส่ปลาร้าไปด้วยเป็นยังไงแกงผักหวานอร่อยค่ะเสร็จไปแล้วสั่งเมนูขอชิมด้วยนี่ครับหน้าตาของแกได้เลยค่ะแกงผักหวานดาวเคยทำมาก่อนไหมไม่เคยแต่ว่าชอบกินเป็นไงอร่อยแล้วกินไข่มดแดงเหรออือเป็นไงเข้าไหมอร่อยนี่มันมีไข่มดแดงที่ไหนอันนี้เมนูอะไรนะไข่เจียวไข่มดแดงไข่เจียวไข่มดแดงสองไข่มาเจอกันไข่มดแดงกับไข่เจียวอ๋อโอ้ย อ่ะแม่โมปรุงไหมพี่ปรุงเลยค่ะเอ้าแม่โมเจียวอย่างเดียวหรอไม่หนูหนูช่วยโอ้ยไข่เฉยๆเแค่นีไข่เพราะหนูไม่เคยทำไข่เจียวมะแดง่อนั่นงกินมันปรุงเหมือนไข่เจียวเลยอ๋อแค่เราใส่มะแดงใช่ใช่ปรุงเหมือนกันเลยเหมือนที่เราพอแล้วพ่อพอเดี๋ยวมันอมน้ำมันเหมือนที่เราใส่หมูสับลงไปใช่อ่ะปรุงเลยเดี๋ยวรอชิมอันนี้ขอลองชิมฝีมือแม่โม ไข่เจียวขานะคะได้อัพสูตรตามเมโมเลยต้องบอกกินด่เซิ๊วขาอาเลเมโมตอนยกเลยกลัวจะไม่ได้กินนี่ครับเมโมนี้โชวเฟมือไข่เจียวไข่มดแดงเฮ้ยไม่ใช่ที่เขาพูดใช่หรออะไรครับเบสซอัสซอบเบสเหรอควรจะได้กินเอาลงนะคะแล้วก็พออันนี้แล้วก็ใส่ไข่มดแดงอ๋อหมดแดงใส่ตามหลังใช่ไหมอ๋ออันนี้ รู้นะใครทำแต่ว่าฉันทำเองนี้เมโมะเมโมะขายลงไปแล้วจากนั้นก็ใส่ไข่มดแดงนะจากนั้นก็เอาเลยเลยแล้วตามด้วยเนีตามด้วยนี้กระจายกระจายใช่กระจายกระจายให้มันทั่วโอ้โหดูว้าอันนี้คือครั้งแรกเลยค่ะวางไว้แล้วเดี๋ยวเชื่อมนี่อตายโดยเลยเออใช่ไหมมือเมโมนะเนี่ย หอมไหมอ๋อหอมมากโอ้หไทยว่าน่ากินบอกหนึ่งมาหน่อยเมโมโชว์บีมือเราพี่เคยระว่างได้ได้เลยค่ะทแสดงแน่นอนอ๋อคำไสดงด้ี่ยใช่อึ๊บเฮยได้องเฮไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เข้ารูปเองนี่แหละไข่เจียวที่เราคุ้นเคยฝีมือเมโมมาดูว่าไข่เจียวฝีมือเมโมจะอร่อยไหมอ๋อเดี้เลยครับนี่โอ้โหหอมมากหอมมากฝีมือเมโม รสชาตเป็นยังดูค่ะเออไปชิมค่ะน่ากินมากโอ้ชิมฝีมือแม่โม่ไปเอาช้อนนะโอ้ชิมฝีมือเมียไข่เจียวไม่ไหม่อร่อยครับสีผ่านเลยโอ้แผนกชิมเน่จะเป็นยังไงเอ่ย อร่อยไม่กวนโอ้อันนี้ก็คือไม่ไม่เคยเชวนอถ้าอร่อยกปชิมเองเอ้ยคุณสีมันน่ากินมากแล้วหอมด้วยผ่านไหมฝีมือตัวเองพอดีเป๊ะพอดีเป๊ะเปะเคยกินไหมไม่เคยกิน้ยครั้งแรกหรอไม่เคยกินที่ใส่ไข่ขาวแดงเข้ากันไหมเข้าค่ะชิมหน่อยฝีมือเมโมหัตเจียวไข่แดงหอมดีเป็นไงอร่อย พร้อมใช่ไหมคาวร้อนอันนี้เมนูอะไรดาวตับเส้นเล็กค่ะตับเส้นเล็กเมโมเคยกินไหมไม่เคยค่ะโอ้กินไม่ยังกินแล้วอันนี้เมโมกำลังลวกเส้นผมกำลังรอชิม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 ชิมทุกเมนูอันนี้เส้นพร้อมแล้วนี่ครับมาอ่าใส่เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ พี่นิดเคยกินไหมตามเส้นเล็กเคยที่จริงมันเจะมีเป็นไงขาดบ่ขาดอะไรขาดนัวไหมขาดปลาร้าไหมหนูว่าน่าจะต้องเพิ่มปลาร้าค่ะปลาปลาร้าขาดปลาลาร้าเพราะมันยังดูดีไม่ขาดเข้มเค็มไงนัวเยอะไหมพี่กินไหมแซ่เลยน้ำปลาร้าไม่ได้เสียงหายอะไรไม่เคยควานิะเอาพี่นิดเข้ากองด้วย แต่ว่าเส้นม,มันเล็กเละไปหน่อยมเมโมใส่ลวกนานไปหน่อยนี่แหละไม่ต้องเคี้ยวเยอะไม่ต้องเคี้ยวเกินเลยนะไม่รู้เสมม้นเล็กกว่านี้ใครไม่มีปานกินได้เกินเลยนี่ครับหลังจากทำกับข้าวเสร็จแล้วนะเราจะมาตั้งวงกินข้าวแบบนี้นะครับวิถีชีวิตแซ่บบอ๊แซ่บค่ะแซ<ส>่บค่าแล้วแซ<ส>บลายแซ<ส>่บหลายแซ่บแห้งแซ่บแห้งแซ่บกระโดกระเดี้ย แซ่บกระจายแซ่บมากมากมากโอ้โหอ่าแซ่บกระดากระเดียค่ะกระดกระเดียนั่คือแต่ละมากนะคะใช่แบบมันแปลได้หลายหลายคำอารมณ์แบบถ้าเปิดอร่อยประหลาดเหลือมั้งน่าจะประมาณนั้นแหละประมาณนั้นประมาณนั้นรำเปล่าหรือเปลือใช่ใช่ประมาณนั้นโอ้ดูแต่ละเมนูน่ากินมากนี่ครับแล้วใช่ไหมเออชมฝีมือเฮ้ยต้องชมฝีมือตัวเองแล้วแหละเฮ้ยหัวเราะ พี่นิดมามาครับพี่นิดมาครับม่อพี่นิดขาดไม่ได้พี่นิดอันนี้ยำไข่มดแดงฝีมือดาวเป็นไงบ้างครับอร่อยมากเลยเฮ้ยเป็นสิบไหมเท่าไหร่ให้สิบไปเลยผ่านหรอผ่านผ่านนี่ดาวเธอชิมไหมนี่ของพ่อยังยังผักหวานเมื่อกี้ชิมไปแล้วแต่ยังไม่กินกับข้าวเห็นหอมมากเลยอยู่ในหม้อนี่ครับใครเคยกินบ้างบวกหนึ่งมาหน่อยผักหวานรอบนี้ใส่ไข่มดแดงด้วยนะ นุ่งน่าจะหมดข้่าสองจานแล้วนี่อหารกินยากเนาะใช่ค่ะไม่นุ่งหารกินยากใช่ปีละครั้งจะได้กินนี่ครับบรรยากาศตอนเย็นๆน้วมานั่งรองโมกินข้าวกันเรียบุ้เนาะเป็นไงแซ่บลำเตเตะอะไรนะวิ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 เตะเตะ